สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการเปลี่ยนแบตเตอรี่มือถือนะครับ รุ่น OPPO A57 โดยขั้นตอนนี้ผมจะต้องทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ พอแกะฝาหลังของเราออกมาได้แล้วก็เราจะเจอแบตตัวเก่าที่เราจะถอดออกเปลี่ยนเพื่อจะเอาแบต ก้อนใหม่มาใส่นะครับ พอแกะออกมาแล้วเราก็จะเจอน็อตที่เราจะ ไขออกนะครับผม เราก็ทำการไขออกเลยครับ ต่อไปเราก็จะแกะซ็อกเก็ต โดยใช้เล็บเราแกะครับ เล็บสามารถแกะได้ แกะแบตนี่ก็ ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าติดกาวไป ต้องใช้แรงนิด ได้ออกมาแล้วอย่างนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม ครับผมได้ สั่งแบตมาใหม่ครับในแอป Lazada ครับผม ในราคา 200 กว่าบาทครับ นะครับผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับผม มาเรามาทำการแกะกันดีกว่า นี่ในกล่อง ลืม ในกล่องเขา ก็จะมีซองใส่ตัวแบตมาแบบนี้นะครับผม ก็มีอุปกรณ์การซ่อม ก็แถมมาด้วยนะครับผม นี่ตัวแบตของเราจะอยู่ในซองแบบนี้ น่าจะดีนะครับผม นี่ มาทำการใส่กันเลย นี่ง่ายๆครับผม ใส่เข้าไปที่เดิมแบบนี้ครับ นี่แล้วก็ ติดซ็อกเก็ต นี่ครับเอาแบบ ตัวเหล็กตัวนี้มาใส่แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเหมือนให้มันเหมือนเดิมนะครับผม นี่ หลุดครับต้องวาง นี่ครับแล้วก็กดใส่ใหม่เพราะว่าไม่ค่อยแน่น นี่ได้ครับแล้วก็ทำการใส่ นี้ลงไปเหมือนเดิม ขันน็อต2ตัว ตัวนี้ขัน เข้าไป นี่ครับน็อต2ตัวนี้ แล้วเราก็ เริ่มการ ประกอบชิ้นส่วนเลยนะครับตรงปุ่มกดนี้เราก็ แบบนี้เอาเลยนะครับผม เรียลไทม์เลย นะครับผม ถ้ามีกาวติดก็ดีนะครับผมเมื่อผมไม่มีกาวติดผมก็ ทำแบบนี้เลย ง่ายดี แล้วก็ทำการประกอบ เข้าคืน แบบนี้ครับ กดนิดนึง ให้มันเข้าล็อก นี่เราก็ใส่รหัสซิม ได้ครับผมเปิดเครื่องกันครับ ถ้าติดนี่แสดงว่าได้ครับผม นี่ ติดแล้วครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ